สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนคร ช่อง YouTube นะคะ ไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลค่ะ โอ้โหวันนี้โชคดีจังเลยนะคะ ร้านไทยนิยมครามสวยของเรานะคะ ได้ต้อนรับแขก VIP นะคะ ก็คือคุณนายนะคะ แผนทองใช่ไหมคะ
แผนทอง
คุณนายแผนทองนะคะ เป็น FC ที่รักคุณแม่มากที่กดไลค์กดแชร์อยู่ในช่องนี่ค่ะตัวจริงนะคะ ท่านก็มาเยือนที่ร้านเรานะคะ วันนี้ท่านจะมาเหมาทั้งหมดเลยนะคะ
สั่งของไว้เยอะค่ะ
เหมาจ้ะวันนี้นะ FC จะต้องดูนะจะมีของเหลือให้กับ FC หรือเปล่านะคะ วันนี้ไลฟ์สดนะคะ กระเป๋านี้ท่านก็ F นะคะ กระเป๋านี้ท่านก็ F นะคะ โอ้โหท่านจะ F ทุกอย่างเลยนะคะ
F ทุกอย่างเลยค่ะ
อันนี้กระเป๋านี้ท่านก็ F นะคะ เพราะท่านสะพายสวยมากพายมาไหมวันนี้
นี่ไง
สะพายอ๋อนี่ไงนี่อ๋อนี่ท่านซื้อแล้วใช่ไหม
นี่ไงสะพาย ค่ะสะพายแล้ว
โอ้เงินเต็มเลยนะพายเงินมาเต็มกระเป๋าเลยนะคะ
หนักเลย
เพื่อจะมา F สินค้าโดยเฉพาะ วันนี้ท่านจองตัวนี้แล้วนะคะ
จะ จองแล้วค่ะ
แล้ววันนี้สำหรับช่วงที่คุณนายแพนทองมาเนี่ยค่ะปกติเราขาย900คุณนายแพนทองมาเราขายแค่600นะคะโปรโมชั่นเลยนะคะ600 บาทนะคะ ยังไงมาแล้วให้คุณนายเป็นพรีเซนเตอร์ให้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
นี่ก็ 600นะคะ นะนี่ก็ 600 นะคะ
สวยค่ะสวยค่ะ สวยมากเลย
คลิปกระเป๋าคลิปนี้ก็นี่600นะคะ สวยมาก
สวยค่ะ
นี่ท่านสะพายมา ใบนี้นะคะ ของเลขาท่านนะคะ เป็นกระเป๋าทรงหัวมี2ใบเป็นกระเป๋าเลขานะคะ
สวยค่ะ
เหลือ 2 ใบ
เหมาเลยวันนี้เหมาเลย
ตัวนี้นะคะ
500
ปกติไม่วันนี้ขาย400พอ
โอ้เหรอ
ช่วงที่คุณนายอันนี้ท่านเลขานะคะ
ค่ะ
แล้วก็นี่คุณนายนะคะโอ้โหใส่ชุดแบบ คุณแม่ดูแล้วดูไม่ออกว่าคนไหนเป็นเลขานะแล้วคุณนายเป็นคุณนายนะคะ มาอยากให้ดูเต็มตัวนะคะ อยากให้ดูเต็มตัวนะคะ โอ้โหมาในชุด
คุณนายเหมือนกันค่ะ
คุณนายเหมือนกันแต่เป็นเลขานะคะ กับโอ้โหมาแบบสวยเลยนะคะ
ชุดก็
ผ้า
ร้านแม่สวยนี่เลยค่ะ
ชุด ผ้าครามนะคะ โทนแดงเลือดนก ผ้าครามโทน
ม่วง
ม่วงกีบบัวโอ้โหสวยมาก คุณแม่ตกไปเลยเห็นไหมคุณแม่ดำปี้ๆไปเลยนะคะ คุณแม่มาในชุดเทานะคะ ตกไปเลยนะคะ ช่วงคุณนายมาร้านนะคะ เราก็ให้คุณนายให้โชคนะคิด400พอนะคะ400พอ กระเป๋าเหมือนคุณท่านรองเลขาใช้นะคะ
จ้า
ดูท่านเลขาใช้นะคะ เนี่ยท่านเลขาใช้ถ้าคุณแม่ลงคลิปเสร็จปุ๊บแคปเลยนะคะ มีไม่เยอะนะคะ มีไม่เยอะ
สวยค่ะ สวย
คุณนายบอกคุณนายซื้อ500แต่วันนี้ คุณนายให้โชค400พอค่ะ400พอ แล้วก็
สวยมากเลยค่ะ
ใบนี้ มี2ใบเท่านั้นนะคะ400พอนะคะ400 พอ400พอค่ะ
อืม
สวยมาก
สวย
400พอนะคะ ไม่เอา500ค่ะเอา400มีสายสะพายเหมือนของคุณนายเลยนะคะ แล้วก็ กระเป๋าทรงนี้คุณนายยกให้หน่อยช่วยคุณนายหน่อย
อ๋อนี่ก็สวยจังเลยนี่
600 บาทค่ะ
งามแท้
แบบของหนูหรือเปล่านี่คุณแม่สวย
แบบเดียวกันค่ะ
เออ
แต่เป็นลายพระราชทานค่ะใบนี้
แล้ว
สวย
แบบของคุณนายเลยค่ะแต่เป็นลายพระราชทานค่ะตัวนี้
แบบไหนสวย นี่ นี่ อันนี้แบบของหนูใช่ป่ะ
ค่ะแบบเดียวกันค่ะ
แบบนี้ก็สวย
แต่ว่าเป็นลายพระราชทานค่ะ
อ่า เหรอโอ้แสดงว่าจะเหมาเยอะอยู่นะวันนี้น่ะ
ค่ะหมดแล้วมีแค่นี้ค่ะ
สีนี้ก็สวย
ทรงปุกปุยนี่มีแค่นี้ทรงกระปุกลูกมีแค่นี้
อืม
ใบละ 600 บาทถ้าท่านใดรับรับเลยนะคะท่านใดรับรับเลยค่ะ
สวยมากเลยค่ะสวยมากเลย
สวยจริงค่ะสวยจริงมาจากวลิตนะคะเนี่ย
600บาท
มาเหมาได้ตรงเลยค่ะ
ท่านผู้กำกับอยู่ที่
บึงการ
บึงกาฬนะคะแต่คุณนายท่านอยู่วาริชภูมินะคะ
นี่
ท่านก็แวะมาอุดหนุนนะคะ
อันนี้งามสุดเลย
แวะมา F สินค้าของเรานะคะสวยค่ะสวยสวยมาก
คุณนายก็จะซื้อแต่
สวยค่ะสวยสวยสวย
สวยมากค่ะ
แล้วมีนาทีทองใบเล็กด้วยนะ
สวยมากเลยจ้า
นาทีทองใบเล็กเพิ่งทำมาวันนี้เองใบเล็กนะคะโปรโมชั่นเอาแต่ค่าเย็บค่ะอยู่ที่400
โอ้
บาท
โอ้ใบเล็กก็สวย
คุณนายมาเยือน เพิ่งเย็บมาใหม่วันนี้ค่ะใบเล็กนะคะ
ลาคุณแม่อุ้ยสวยแท้น่ารักแท้
โอ้น่ารักน่ารัก
สี่เล็กค่ะเอาสี่เล็กเอาสั่น400
คุณแม่
บาท
<laughs>
น่ารักเลย
400 บาทค่ะคุณนายลองยกดู
เห็นไม่ได้เลยนะนี่เหมานะนี่
มี เนี่ยผ้าอย่างดีเลย400 บาท
อื ม
400 บาทนะคะ
อ๋อคือเลย
สวยมากเลยเพิ่งเย็บมาใหม่ๆค่ะ400 บาท
อืม
400 บาทค่ะ400 บาทลายสเก็ตทำนะคะ
ของชอบนะ
อันนี้ ไม่ได้เอาค่าผ้าค่าอุปกรณ์นะคะเอาเฉพาะค่าเย็บให้ช่างเฉยๆลายพระราชทานนี่ไง
ในลายพระราชทานนะคุณแม่ อันนี้บอกอันนี้อันเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ลายพระราชทานจ้ะ
อ๋อค่ะ
อืม
มีลายเรียกเลยค่ะสวยมากเลยนะคะ ช่วงคุณนายมานะคะโปรโมชั่นอยู่ที่400 บาทปกติเราจะขายอยู่900 700นะคะ400 บาทใครรับรับเลยนะคะใครแคปแคปเลย
ใช่ค่ะสวยจริงค่ะสวยจริง ซื้อไปแล้ว10 กว่าใบแล้วเด้อ
เนี่ยสวยมากค่ะ
อันนี้ก็จะเหมาอีก
400 บาท
ให้รับ
งานเนี้ยบ
พระราชทานอันเล็กนะแม่
งานเนี้ยบงานเนี้ยบ
เดียวกันหรือเปล่าเนี่ยอันนี้นะ
ค่ะอันนี้ลายสเก็ตทำจ้ะ
ไหนอันพระราชทานนี่ก็สวยนะ
พระราชทาน
แม่
มีแต่ลายสเก็ตทำค่ะนาย
เออสเก็ตทำก็อันนั้นอ่ะ
สเก็ตทำก็สวยค่ะ400 บาท
สวยสวยค่ะสวย
เฉพาะคลิปนี้นะคะเฉพาะคลิปนี้เราก็ทักมาวันนี้นะคะ
สวยค่ะสวย
ถ้าเลยวันนี้ไปจะอยู่ที่700 400 บาทค่ะ400
โอ้โห
บาท
ด่วนค่ะด่วนด่วน
สวยมากเลย
ทักด่วนค่ะ สวยมาก
อันนี้ก็สวยมากค่ะที่โทน
สวยค่ะเมาเลยค่ะ วันนี้นะขนาดมาจากวลิตยังตั้งใจมาเลยนะเนี่ย
สวยมากค่ะ400 บาทค่ะ400 บาท พอคุณแม่ลงคลิปแล้วแคปเลยนะคะ400 บาทค่ะ
อืมสวยสวย
เพิ่งทำเสร็จวันนี้เพิ่งแกะกล่องเมื่อกี้นะคะ
อือหือ
ใช่ใช่เลย
เพิ่งแกะกล่องวันนี้เองนะคะเพิ่งแกะกล่องนะคะเพิ่งแกะกล่องหมาดๆเลยนะคะสวยมากค่ะ
สวยค่ะสวยค่ะ
แกะกล่องหมาดๆเลยนะคะ
สวยมากเลยค่ะ
F เลยค่ะ F เลย
เห็นไหมคะสวยมากเพิ่งแกะกล่องนะคะ มาไม่เยอะค่ะมาไม่เยอะเพิ่งแกะกล่องค่ะ
ที่แน่ๆอยู่ในมือนี่ F แล้วค่ะ
นี่แล้ว
400 บาทนะคะ400 บาทแคปเลยนะคะ แคปเลยนะคะ แคปแล้วใช้ตลอดชีวิตค่ะ400 บาทนะคะ400 บาทนะคะ ดูหน้าคุณแม่หน้าดำหน้าแดงอยู่
คุณแม่น่ะสวยอยู่แล้ว
สวยมาก
คุณแม่ยังไม่ได้แต่งหน้าค่ะลูก
ไม่แต่งหน้าก็สวยแต่สวยนะ
400 บาทนะคะ400 บาทนะคะ
คนสวยทำไงก็สวย
ขอบพระคุณค่ะ นี่ค่ะ400 บาทนะคะแคปมาเลย400 บาทค่ะ400 บาทนะคะ
สวยค่ะแคบเลยค่ะ
400บาทค่ะ400 บาทนะคะแคปมาเลย400 บาท
สวยทั้งนั้นเลย ของคุณแม่สวยสวยที่สุดในสกลนคร
ตอนนี้เหลือใบเดียวนะคะ400 บาท
อืม
ใบเดียวแคปเลยสวยมากเหลือใบเดียว
สวยสวยค่ะสวยหมดเลยค่ะ
สวยมากมากเลย
แคบแคบแคบค่ะ
แคปแคปแคป
รีบแคปด่วนนะคะ
เดี๋ยวจะยกของคุณนายมาแล้วมีอะไรบ้าง
สวยมาก
อันนี้ ลายเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ลายสเก็ต
ไม่คนละลาย
ลาย
ทำ
คนละลาย
ตัวนี้จะเป็นช่อฉัตร
นี่ลาย
ตัวนี้สะเก็ดทำค่ะ
นี่สเก็ตทำ
ตัวนี้สวยลายหางปลาวาฬ
หนูมีแล้วนี่
มีแล้วมีแล้ว
มีแล้วใช่ไหม ตัวนี้สวยรับเลยไม่มีของแล้ว
ใช่
โอ้คุณนายแคปแล้วนะคะเห็นไหมคุณนายแคปไปแล้วนะคะลายพระราชทาน600
สามใบเลย
บาท400 บาทค่ะสวยที่สุดถูกที่สุดดีที่สุดนะคะ
ค่ะ
ท่านใดดูคลิปคุณแม่อยู่นะคะทักมาเลยนะคะอยากได้ใบไหนลายไหน
ครบแล้วค่ะ
หมวกที่คุณนายใส่ก็โปรโมชั่นนะคะ ปกติใบหนึ่งอยู่ที่
เท่าไหร่คุณแม่
800 บาทวันนี้คุณนายมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้คิด350
อ๋อ
บาท
โอเค
คิด 350 บาทนะคะคุณนายมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะคะคิดคุณนายให้โชคนะคะ350
ค่ะ
บาทเท่านั้นเองหมวกปะค่ะแคปมาเลยนะคะ350 บาทเท่านั้นเองสวยมาก
คุณแม่ใส่สวยใส่ก็สวย
ค่ะ อันนี้ของคุณนายเนาะ
จ้า
เอาวางไว้ตรงนี้
ดับคลิปก่อนเลย เดินเลยได้ป่ะดิ
เดินเลยค่ะ
เดินเลาะเลยนะ
เดินแล้วค่ะ หมวกนะคะหมวกก็โปรโมชั่นนะคะอยู่ที่350 บาทเท่านั้นเองนะคะ FC ท่านใดดูคลิปคุณแม่แล้วนะคะแคปมาเลยค่ะแคปมาเลยช่วงนี้เวลานี้นะคะคุณนายแผนทองนะคะท่านมาให้โชคแล้วนะคะ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวดูแลคุณนายเพิ่นก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้ท่านเลขา
สวัสดีค่ะ
ดูชุดท่านเลขาสวยมากผ้าครามของดีสกลนครนะคะสวยมากสวยมากค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ